เกี๊ยวหมี่น้ำร้อนๆครับ
จะลวกวันนี้ไหม ส่งไปที่ก๋วยเตี๋ยวลูกค่ะส่งไปจะมีขายนะ
ว้าวบะหมี่เปาะแห้งครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายฮุยครับ เตาอิสรานุภาพ เล่งบ้วยเอี๊ยะ เยาวราชครับ เดินจับจ่ายซื้อของหิวก็ กินได้เลยครับ ทุกอย่างทำเองหมดครับ เชฟตวงชี้เป้าวันนี้เราอยู่ที่ร้านลูกชิ้นปลานายฮุย ตอก เล่งบ้วยเอี๊ยะ เยาวราชครับ แน่นอนครับถ้าเราเห็นบะหมี่เส้นใหญ่ๆนี้ ก็คือบะหมี่เป๊าะ นะแล้วก็ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งหือกล้วยที่นี่ รวมถึงโอโซด้วยนะที่นี่ทำเองหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับเพียวๆเลย เส้นนุ่มนวลนะครับ หอมกระเทียมเจียวมากนะครับ ชิ้นปลาฮะ โคตรนัว หือกล้วยครับ โคตรละมุน มาแล้วต้องสั่งครับบะหมี่เป๊าะแห้งครับ และแน่นอนครับ rare item ครับเก้มอีครับ หลายท่านก็เรียกเจมอีครับ เก้มอีน้ำร้อนๆครับหาทานยากแล้วครับทุกคน เชงๆครับน้ำซุปโคตรสุดเลยครับเชฟตวงชี้เป้าครับ